อุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีท่านพลกิจเหลืองสุขใส นายอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ ได้ มาร่วม ในงานบุญมหาสังฆทาน ที่วัดทุ่งศรีเจริญ มาเห็นญาติโยมสาธุชน ได้หลั่งไหลเข้ามาภายใน วัดทุ่งศรีเจริญแห่งนี้ ศาลาหลังใหญ่ๆ ที่ หลวงพ่อพระครูได้ สร้างไว้ แล้วก็ต่อเติมออกไปอีก จนแน่นขนาด ทำให้นึกบางครั้งบางที นึกถึงคำพูด ของบางคน บางคนมักจะบอกว่า จะสร้างไปทำไม ใหญ่โต สร้างไปทำไม สร้างแล้วก็ไม่มีคนใช้ ไม่มีคนอยู่ เมื่อมามาในวันนี้เราจึงได้เห็นว่า นี่แหละสิ่งที่สร้าง เราก็ได้มาใช้อย่างนี้แหละ พอถึงวาระถึงโอกาสถึงคราวจำเป็น โดยเฉพาะวัดทุ่งศรีเจริญแห่งนี้ มีงานอยู่เป็นประจำเนืองนิด ทั้งงานส่วนคณะสงฆ์ ทั้งงานส่วนราชการ ก็ได้มาใช้อยู่เป็นประจำ ก็ทำให้ศาลา การประเรียนแห่งหลังนี้ ที่ ถ้าโดยทั่วไปก็เหมือนกับจะกว้างจะใหญ่ แต่เมื่อถึงเวลาจัดงานแล้ว แคบนะแคบ อันนี้คือสิ่งที่ พวกเราได้ร่วมกันสร้างนั่นแหละ พวกเราได้ร่วมกันสร้าง พวกเราก็ได้มาร่วมกันใช้ ที่ญาติโยม เสียสละทุนปัจจัย คนละเล็กคนละน้อย คนมากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังที่เราจะทำได้ เราก็ได้ช่วยกันบูรณะซ่อมแซมบำรุง ให้พวกเราได้เวลามีการมีงาน แดดก็ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องร้อนมาก ร้อนอยู่แต่ว่าไม่ร้อนมาก ฝนก็ไม่เปียก อันนี้คือเป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการกระทำของพวกเรานั่นแหละ วันนี้ มาร่วมในบุญมหาสังฆทานก็จะฝาก ธรรมะสี่ข้อ ให้กับญาติโยมได้นำไปพินิจพิจารณา ธรรมะสี่ข้อนั้น ที่จะนำมากล่าวนั้น ก็เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ของแต่ละบุคคล ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ตามกำลังของแต่ละบุคคลจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะแต่ละบุคคลก็มีความปรารถนาไม่เหมือนกัน มีความหวังไม่เหมือนกัน มีจุดประสงค์ไม่เหมือนกันในการดำเนินชีวิต ถึงจะมีจุดประสงค์แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ธรรมะสี่ข้อนี้ ก็สามารถที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับทุกทุกคนได้ ข้อแรก อุฏฐานะ ความขยัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน สอนพวกเราไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม ในเบื้องต้นนี้ก็คือขยันเป็น เป็นประการแรกเป็นประการที่สำคัญ ความขยันนี่แหละเป็นหนทางให้นำไปสู่ความสำเร็จ ความขยันเป็นบ่อเกิดของทรัพย์ ความขยันเป็นบ่อเกิดของบารมี เพราะฉะนั้นใน บารมีสิบประการหรือบารมีสิบทัศ มีข้อหนึ่งก็คือวิริยะ วิริยะบารมี การบำเพ็ญความขยันหมั่นเพียร เรามีหน้าที่ อะไรเราก็ทำหน้าที่นั้น ด้วยความขยันขันแข็ง มีหน้าที่อะไรก็ทำ เราเป็นชาวไร่ชาวนาเราก็ทำ ไร่ทำนาด้วยความขยันหมั่นเพียร ยิ่งเป็นชาวนาเนี่ยยิ่งต้องใส่ใจ อย่างมาก บางครั้งบางทีเรา จะไม่ ถ้าไม่ คนที่ไม่ใช่ชาวนาจะไม่รู้ว่าชาวนานี่ต้อง ขยันขนาดไหน สมัยก่อน บ้านเมืองมันไม่ได้เจริญขนาดนี้ บางครั้งบางทีนี่เวลาฝนตก เจ้าของที่นาก็ต้องไปดูแล ที่นากลัวน้ำ คันนาจะขาด กลัว น้ำบ่ามาก็ทำให้ นาเกิดความเสียหาย แต่ทุกวันนี้ก็ดีหน่อย ดีหน่อย เพราะฉะนั้นความขยันนี่เป็นบ่อ เป็นเบื้องต้นของการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนพวกเราให้นั่งรอนอนรอโชควาสนา ไม่ ไม่เคยสอน พระองค์สอนแต่ว่าถ้าอยากมีทรัพย์ก็ต้องขยันหา ต้องขยัน ในการทำการทำงาน ทำหน้าที่ของตนด้วยความขยันขันแข็ง จะเป็นลูกจ้างก็ต้องขยัน ทำงานตามที่นายจ้าง ได้มอบหมายภาระได้มอบหมายหน้าที่ ให้ เป็นอะไรก็แล้วแต่ในเบื้องต้นนี้เรามีความขยันเป็นประการแรก ประการที่สอง ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอันนี้สำคัญ เมื่อเรามีความขยันอย่างเดียวแล้วยังไม่พอต้องมีความไม่ประมาทเข้ามากำกับด้วย เพราะ ถ้าเรามีความประมาทแล้ว ก็จะทำให้เราเกิดความ พลาดพลั้ง ผิดพลาดอะไรต่างๆนานาได้ ยิ่งทำงานเป็นราชการ อย่างเช่นท่านนายอำเภอท่าน นายกท่านกำนัน หรือคนอื่นๆ ก็ต้อง ใคร่ครวญให้ถี่ให้ถ้วน ต้องมีความไม่ประมาทให้ ให้มากขึ้น อย่าไปไว้ใจใครจนเกินไป บางครั้งบางทีเราก็บอกว่ามีลูกน้องที่ไว้ใจ บางครั้งบางทีก็ไว้ใจไม่ได้ ภาษาโบราณท่านบอกว่าขนาดคนนอนอยู่เคียงข้างยังไว้ใจกันไม่ได้ บางครั้งบางทีมันก็เป็นแบบนั้น ความไม่ประมาทนี่จะเป็นบ่อเกิดของ ความ ที่เรานำไปสู่ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นใน ในเรื่องของหน้าที่การงานที่เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นถ้าเราทำการเกษตรผลผลิตมันก็ออกมาดี ถ้าคนมีประมาทในการมีความประมาทในการ ทำไร่ทำนาทำเกษตรกรรม ถ้าเราไม่ใส่ใจ ปลูกไว้แล้วก็เออช่างมันเถอะถึงเวลาก็ไปดู ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ไปดูครั้ง ปีละครั้ง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นความประมาท เพราะฉะนั้นความประมาทนี่สำคัญ พระเจ้าบอกว่าความไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราทำงานในหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติมี สมบูรณ์ มี ความใคร่ครวญมีการพินิจพิจารณาอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่เปิดโอกาส ไม่เปิดช่อง ให้คนอื่น ให้เขามา แทรกมาแซงได้ อันนี้คือธรรมะข้อที่สอง ที่นำมาฝาก สำหรับ ญาติโยมสาธุชนที่จะ มุ่งไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ข้อที่สามท่านใช้คำว่าสัญญมะ สัญญมะแปลว่าความสำรวม หรือว่าแปลว่าระมัดระวังก็ได้ ถ้าจะ กล่าวถึงความสำรวมญาติโยมหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ย ความสำรวมมันน่าจะเป็นเรื่องของพระไม่ใช่หรือ อันที่จริงมันก็ใช่แต่ใช่ไม่ทั้งหมด ความสำรวมนั้นมีอยู่กับทุกคน ทุกคนต้องมี ต้องต้องมีสำรวมอะไร สำรวมระมัดระวังอินทรีย์ อินทรีย์คืออะไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย สำคัญทั้งหมดเลย ตาเห็นรูป ตาเห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง มันก็จะเกิดอะไรขึ้น อยากได้ของเขา เมื่ออย่างถ้าเราเป็นข้าราชการ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง มีงบประมาณมา ถ้าเราเกิดความโลภเกิดขึ้น อยากได้โน่นได้นี่ก็เบียดบังเอา เบียดบังเอา หรือแม้กระทั่งอะไรหลายๆอย่างก็แล้วแต่ ตา เห็นบ้านหลังสวยๆหลังงามๆก็อยากจะมี อยากจะได้ ทั้งๆที่เรา ไม่มีกำลังทรัพย์กำลังทุนที่จะมี เราก็ไปเป็นหนี้ เนี่ยไปกู้หนี้มา เอาที่ดินที่อะไรไปจำนองธนาคารมา มาสร้าง บางครั้งบางทีพอ ไปกู้เงินธนาคารมา เมื่อเรานำไปสร้างจ้างบริษัท ที่มารับเหมาก่อสร้างที่มีความซื่อสัตย์ก็ดีหน่อย แต่ถ้าจ้างบริษัทที่ไม่มีความซื่อสัตย์เราก็จะเสียเปรียบทีนี้ ก็จะทำให้ เป็นเป็นหนี้ก้อนโตเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้น บางครั้งบางทีตานี่ก็ต้องต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วก็เอาเลย ซื้อเลย เนี่ยซื้อเลย ตาหู ก็ต้องระมัดระวัง อย่าเป็นคนหูเบา ไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าใครว่าอะไรเราก็เชื่อหมด ใครพูดอะไรเราก็เชื่อหมด เรา ได้รับข้อมูลข่าวสารมาก็ต้องพินิจพิจารณาดูให้ดีก่อน ค่อยเชื่อค่อยตัดสินใจ ไม่ใช่ว่าคน อื่นไกลก็ไม่รู้มาพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้เราฟังเราก็เชื่อเนี่ยตาหู จมูกก็เหมือนกัน ได้กลิ่น ของกินได้กลิ่นอะไร เราจะไปติดในรสในกลิ่นมันก็ ทำให้เราเกิดความประมาทขึ้นมาได้ แม้กระทั่งการกินอาหาร กินมาก กินมากก็เป็นโทษ ติดใจในรสอาหาร ทำให้คนเป็นทุกข์ ทำให้คนเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เมื่อกินมาก ไม่พอกินก็ต้องแสวงหา เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนี่ท่านจึงบอกว่าให้เรา ระมัดระวังสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมวาจาก็คือไม่ไปว่าใครนั่นแหละ ไม่ไปยุยงส่งเสริม ไม่ไปใส่ร้ายให้ร้ายคนอื่น ไม่ไป โกหกมดเท็จคนอื่น ในทางวาจา สัญญมะนี่ถ้าจะสรุปง่ายๆท่านก็บอกว่าเป็นศีลห้านั่นแหละ เป็นศีลห้าข้อ ในเรื่องข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เป็นเป็นศีล ธรรมะข้อสุดท้าย ก็คือธรรมะความข่ม ความข่มใจ สัญญมะเนี่ยท่านท่านสอนให้เราระมังระมัดระวังอยู่สองประการคือกายกับวาจา แต่คำว่าธรรมะแปลว่าข่มเนี่ย มัน เป็นการสอนให้เราระมัดระวังใจ ใจของคนเรานี่สำคัญ คือศีลห้าเนี่ย มันจะระวังได้เฉพาะกายกับวาจาเท่านั้น ไม่ควบคุมถึงใจ แต่เมื่อ เรามี ธรรมะข้อที่บอกว่าธรรมะเนี่ยมันจะข่มมันจะ รวมไปถึงใจเลยทีนี้ อันนี้จะควบคุมจิตควบคุมใจ ควบคุมใจคืออะไร เมื่อเรามีความอยากได้ เห็นทรัพย์คนอื่นอยากได้ทรัพย์คนอื่นเราก็ไม่ ไปเพ่งเล็งอยากจะได้ของเขา เมื่อถ้าเราไปเพ่งเล็งอยากได้ของเขา มันก็ เมื่อเราหาไม่ได้ด้วยความสุจริต มันก็หาด้วยวิธีการทุจริต ข่มเหงรังแกเบียดบังเอาของเขา ความเพ่งอยากได้ทรัพย์ของเขาเนี่ย ท่านบอกว่า มักจะมีกิริยาการอีกอย่างหนึ่งคือซ่อนของตนเองไว้ ปกปิดของตนเองไว้ แล้วก็ไปอยากได้ของคนอื่น บางครั้งบางทีเราก็มีอยู่แล้วแหละ แต่อยากได้ของคนอื่นเขาเพิ่ม มาเป็นของเรา ไปเอาของอื่นมาเป็นของอื่นมาเป็นของเรา อันนี้คือท่านก็สอนให้เราข่ม ข่มไม่ไปอยากได้ของเขาเกิน ประการที่สองก็คือไม่อาฆาตพยาบาทใคร ไม่ผูกอาฆาตไม่ผูกพยาบาทใคร ถึงแม้ว่าเราจะเกลียดจะชัง ใครก็แล้วแต่ เราไม่ไปผูกอาฆาตพยาบาท เพราะอะไร เพราะการผูกอาฆาตพยาบาท มันทำให้บุคคลนั้นเป็นทุกข์ ทำไมจึงเป็นทุกข์ เพราะ เมื่อเราจิตมีจิตใจประกอบด้วยความอาฆาตแล้วท่านบอกว่า มันก็จะนอนกอดความอาฆาตอยู่นั่นแหละ นอนกอดความโกรธอยู่อย่างนั้นแหละ พอคนโน้นคนนี้มาพูดอะไรให้เราไม่ถูกหูหน่อย เราก็ นำมาเก็บมาคิดอยู่นั่นแหละ นอนกอดอยู่นั่นแหละ ทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมปล่อย แต่ว่าสำหรับคนคนที่เขามาพูดเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เรายังนอนกอดอยู่ ยังนอนกอดบอกว่ามึงมาด่ากู มึงมาทำร้ายกู มาเอารัดเอาเปรียบกู มึงมารังแกกู ก็จะประมาณนี้ เพราะ เมื่อ ความโกรธมันเกิดขึ้น มันก็จะเป็นการส่งไปถึงการผูกอาฆาตพยาบาท ท่านจึงสอนให้เราแผ่เมตตา ให้มาก ช่างเถอะ มันมาด่าเรา มันไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่ว่าอย่างว่านั่นแหละ คนเรามันไม่ยอมกันนะไม่ยอมกันมันก็เลยแผ่เมตตาไม่ได้ เขามาด่าเราเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาทำร้ายเรานะก็ช่างมันเถอะนะ หรือแม้ก็เขามาทำร้ายเรา เขามาทำร้ายเราแต่ว่าเขาไม่ได้มาตีเราไม่ไม่ได้มาฆ่าเรา อันนี้คือเป็นหลักของการแผ่เมตตาหรือว่าเราจะพิจารณาว่าเออเนี่ย เราเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นคำว่าเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าเราไม่อยากทุกข์คนอื่นก็ไม่อยากทุกข์ เราไม่อยากเจ็บคนอื่นก็ไม่อยากเจ็บเราไม่อยากตายคนอื่นก็ไม่อยากตาย ถ้าเราต่างคนต่างคิดแบบนี้มันก็จะไม่มีการอาฆาตพยาบาทไม่มีการไปทำร้ายกัน แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายก็คือ การ ตั้งจิตตั้งจิตให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม อย่างเช่นพวกเรามาวันนี้แหละ เรามาบำเพ็ญกุศล บุญสังฆทานเนี่ยเรา ได้ มีความคิดว่าเราทำบุญได้บุญ ทำความดีได้ความดี วันนี้พวกเรามาสร้างบารมีอันนี้แหละคือธรรมะทั้งสี่ข้อที่นำมาฝากญาติโยมวันนี้ เป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จของแต่ละบุคคล เริ่มต้นจากแต่ความขยัน ประการที่สองก็คือไม่ประมาทประการที่สามก็ระมัดระวังประการที่สี่ก็คือข่ม ข่มจิตข่มใจ อันเป็นนำไปสู่ ความสำเร็จในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นก็ได้นำธรรมะมาฝากญาติโยมสำหรับวันนี้ก็พอสมควร ขออ้างอิงเอาคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดจนถึงบุญบารมีที่ญาติโยมสาธุชนได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัย อำนวยอวยใจให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านซึ่งมีท่านพลกฤษเรืองสุขใสในอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละพุทธิภาลาตีการจงทุกท่านทุกคนเทอญ